สรุปมานิวยอร์กไม่ได้เที่ยวเลยค่ะ มีวันเนี้ยที่จะออกไปเที่ยวก่อนกลับนะคะ นี่ก็เป็นการออกมาวันแรกนะคะ หลังจากที่มิน รักษาตัวเองอยู่แต่ในห้องพักนะคะ เป็นเวลาประมาณสัปดาห์หนึ่งอะ หนาวมาก สิบสาม องศา ภารกิจวันนี้นะคะ ก็จะไปร้านอาหาร ของ เอ่อเพื่อนของพี่สาวนะคะ ไปเอาของ เมื่อกี้ตอนข้ามถนนมีคนบีบแตร พี่แป๊บก็เลยบอกว่ารู้ไหมว่าทำไมเขาบีบแตร พี่แป๊บบอก ก็เราสวยไง เขาบีบแตรแซวเราจริงไหมนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะนั่งสับเวย์ไปนะคะ นี่นะคะวิวจากบนรถไฟนะ หมาน่ารักมาก หมาไปได้ทุกที่เลยนะคะที่นี่ นี่ถ้ามาอยู่ตรงซับเวย์ใต้ดินก็แบบต้องระวังตัวหน่อย
อยากจะไปช่วยเขาจูงจังเลย
อุ้ย อยากจะไปช่วยเขาจูง อุ้ย นี่ถึงแล้วค่ะ ร้านอาหารที่พี่จะมาเอาของนะคะ
มันก็จะเป็นเหมือนแบบซูชิอ่ะ มันเป็นอาหารอาหารฮาวายใช่ปะ
อืม
คือมาจาก Hawaiian
อันนี้คืออะไร
อันนี้เป็น crunch crunch ก็จะเป็นกรอบๆข้างบน
อ๋อ
จะมีถั่ว มีกระเทียม มีหอม มีอัลมอนด์
อืม แล้วอันนี้เป็นพวกผักเหรอ
อันนี้เป็นพวกผัก station ผัก
อ๋อ มียำสาหร่าย
ใช่มียำสาหร่าย มี
แตงกวา แครอท
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ตอนนี้อยู่ซับเวย์นะคะ เดี๋ยวไปสะพานบรุกลินต่อ แต่ว่าอยู่แค่ข้างล่างนะ ไปพักแถวนั้น บรรยากาศก็จะวังเวงหน่อย ไม่มีที่กั้นเหมือนบ้านเรานะเนี่ย ตกก็คือตกเลย เวลาเราใช้ซับเวย์นะคะ เราดูใน Google Map ได้เลย มันจะบอกหมดเลยว่าถ้าเราไปที่นี่ต้องนั่งสายอะไรบ้าง สะดวกมาก นี่เดี๋ยวเรากำลังเดินไปสะพานบรุกลินกันนะคะ นี่ระหว่างทางก็จะเป็นแบบ street หน่อย นกพิราบที่นี่จะบอกว่าอุดมสมบูรณ์มาก อ้วนขนฟูนะจ๊ะ แต่ว่าบางเช้าอ่ะก็คือน้องจะร้องแบบทรมานหน่อยน่าจะหนาว แล้วเราก็ถึงแล้วค่ะน่ะ ต้องหาวิวถ่ายเอาเองนะ นี่ก็จะมีคนมาถ่ายกับสะพานเยอะมากเลย แต่ถ่ายจากข้างล่างนะ ทุกคนเมื่อกี้เราไปถ่ายผิดสะพานจ้ะ ไปถ่ายกับแมนฮัตตันมา <laughs> เดี๋ยวไปถ่ายกับสะพานบรุกลินกันนะคะ อันนี้คือแมนฮัตตันนะนี่ ตรงนี้เป็นทะเล ว้าว บริเวณนี้จะเรียกว่าอยู่แถวดัมโบนะจ๊ะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่คนชอบมาถ่ายรูปจะเป็นม้าหมุนนะ
อาหารมา เดินไป เดินเลาะริมแม่น้ำดึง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 
นี่วิวดีมากทุกคน โอ้โห ตอนนี้เราแวะกินข้าวกันก่อนนะจ๊ะ ได้มาฟรีค่ะ จากร้านที่ทำงานเก่าของพี่แป๊บ นะคะ เขาเอ็นดูก็เลยให้ฟรีมานะจ๊ะ อากาศดีมาวิ่งจ็อกกิ้งได้นะจ๊ะ แต่ว่าโอ้นุ่งสั้นแบบนี้ไม่น่าไหวนะจ๊ะ หนาวมาก บางคนก็มานอนตรงนี้นะจ๊ะ ชิลมาก มันไกลมากจนแทบมองไม่เห็นค่ะ แต่แล้วเราจะซูมเข้าไป โอ้โห เห็นจ้ะแต่ภาพแตกมาก โอเค ไว้เจอกันวันหลัง
เหมือนถูกฝังปะวะ
นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไปกินไอติมกันนะคะ Brooklyn Ice Cream Factory นะคะ นี่นะคะ รถ แล้วก็ราคาก็ไม่เบา นี่ นี่ได้มาแล้วค่ะ น่ากินมาก ในอากาศ สิบสาม องศานะคะ ทุกคนก็ยังมากินไอติมกัน ไล่ชิมยังคะเนี่ย
ยังเลยค่ะครั้งแรก
เดี๋ยวลองดูนะคะรส peach and cream นะคะ เป็นไง
มันมีแบบเหมือนเนื้อ
ไม่เปรี้ยว
เหมือนเป็นแบบช้างช้างเนื้อเห็นปะเงี้ย
เออเนี่ยเป็นเนื้อพีช
กรึบกรึบกรึบอ่ะ
อืม
ก็อร่อยนะมันเหมือนอารมณ์วานิลาแล้วก็หมกพีชอะเนาะ
อืม นี่นะคะ ร้านนี้นะคะ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะบรรยากาศ
บรุกลินไอศครีม
อันดับหนึ่ง ในใจเรา
ของอุ้ยในใจเรา เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟนะคะ ไป Time Square กัน โอ้ย ขึ้นมาแล้วค่ะ จะบอกว่าที่นี่ห้องน้ำหายากหน่อย จะต้องเข้าไปตามแบบร้านอาหาร หรือไม่ก็ลองหาดูตามตึกนะคะ นี่นะคะ ตู้นิวยอร์กลอตเตอรี่นะคะ ก็จะมีให้เราแบบเลือกแบบเกม ว่าจะเอาอะไรนะคะ มีตั้งแต่แบบหนึ่งดอลจนถึงสามสิบดอลเลย เดี๋ยวเราลองดูยังไง นี่จ้าโดนแดกค่ะ นี่นะคะ พิซซ่าหนึ่งดอลนะจ๊ะ เดี๋ยวคุณแป๊บซี่กำลังจะเข้าไปซื้อแล้ว ที่เลือกคือไม่ใช่หนึ่งดอลจ้าหนึ่งดอลคือไปอยู่ตรงนู้นใช่
จะเป็นแบบข้างในเป็นชีส
เป็นข้างในนะคะ เป็นชีส ไม่ทันแล้ว ถ้าเป็นหน้าชีสอย่างเดียวคือหนึ่งดอล นอกนั้นจะไม่ใช่หนึ่งดอลนะคะ รสชาติถือว่าใช้ได้นะคะ กินเรียบแล้ว มองไปทางไหนก็จะมีแต่ตึกเต็มไปหมดเลยนะคะ แน่นแน่นนี่นะคะเราอยู่ Time Square แล้ว ก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปหลายมุมนะ ลองดูเล็บใน ไอ จี กันก่อนนะคะ นี่ว่าจะถ่ายอะไรตรงไหนดีนะคะ เรามายืนดูอะไรกันเนี่ยริมถนน
ดูไฟเพลินๆดูร้าน
ผู้คนเขามายืนดูความอลังการของประเทศเขานะคะ เย้ สู้ตายค่ะ นี่นาฬิกาตรงยอดตึกนะคะ ผู้คนจะมาเขาน์ดาวน์กันที่นี่เป็นที่แรกของโลก โอ้ my god
ใช่ป่าวะ
ถูกเรือนใช่ไหมคะ <laughs> ใช่เปล่าวะไม่แน่ใจ น่า น่าจะนะคะน่าจะ
ก็คือคนอ่ะจะเยอะมากทั้งถนนเลย
คนจะเยอะมาก
คือถ้าเกิดจะมาเขาดาวอ่ะ ต้องมาตั้งแต่แบบตอนกลางวันอ่ะ แล้วก็เพิ่งลองถึงเที่ยงคืนอ่ะ เพราะว่าต้องมาจองที่เพราะคนมันเยอะมาก
โอ้โห อันนี้น่ารักมากเลย แปดร้อยกว่าบาทนะคะ ตีเป็นเงินไทย นี่ ตกชุดละห้าร้อยบาทเองสโนไวท์อันนี้ นี่น้องแมวอันนี้ตกตัวละเก้าร้อยกว่าบาท ตีเป็นเงินไทยนะ ตรงนั้นคนก็มุงดูอะไรสักอย่างกันอยู่นะคะ
Krispy Kreme ที่เขาทำสดๆ จะเสิร์ฟ hot เห็นไหม hot Krispy Kreme available now เป็น original
อ๋อ
ก็คือทอดเสร็จแล้วกินเลย
อ๋อ ทอดปุ๊บกินปั๊บ ทอดปั๊บกินปุ๊บ นี่ค่ะ ร้านที่เรามานะ ถึงแล้ว ไวมาก เดินจาก Time square มาเลย เราชื่อจูเนียร์บาร์นะคะ นี่ นี่สั่งเป๊ปซี่มานะคะ แก้วละประมาณเกือบสี่ดอลแต่ว่า refill ได้ มาแล้วค่ะ นิวยอร์กชีสเค้ก นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะชิมเค้กให้ดูนะคะ นิวยอร์กชีสเค้กนะคะทุกคน
เชื่อว่ากินสองชิ้นก็หมด
แบบเอานิ้วดูดๆแบบเรียงแบบ มันแบบละมุนมาก อร่อยแต่ว่ามันไม่ไม่ได้ถึงกับขั้นสองชิ้นหมดค่ะ <laughs> มันแล้วแต่คน แล้วแต่วิจารณญาณนะคะ แน่น เนื้อแน่นมาก นี่นะคะ คือเฟรนช์ฟรายและราดด้วยซอสเห็ดและชีสนะคะ นี่ น่าจะจุกพอชามดีนะ วันนี้ก็น่าจะเท่านี้นะคะ Time Square จริงๆมันมีหลายอย่างมาก เดินเข้าไปดูได้นะคะ เรากำลังเดินกลับที่พักกันนะคะ ค่อนข้างเงียบ จบไปแล้วอีกวันหนึ่งนะคะ นิวยอร์ก ความสูงของเขาตกลงไปคือขิด
สุดท้ายแล้วเราก็สู่ขิตค่ะทุกคน เจ็บคอแบบไม่มีสาเหตุอะเขาไม่บังคับแล้วว่าจะใส่แมสหรือเปล่า